อธิษฐานแค้น แสนรัก นิยายสั้น จบใน2ตอน EP นี้ เสนอเป็น EP ที่1นะคะ แต่งโดยช่อง เรื่องเล่าชวนฟังค่ะ เสียงหยดน้ำ ที่ไหลมาจากหลังคาบ้าน ที่ยังคงตกค้าง ในห้องมืด ซึ่งเป็นห้องเก็บของของบ้านท้ายสวน เป็นบ้านของคุณนิรุต นายทหารชั้นผู้ใหญ่ระดับนายพลคนหนึ่ง อรุณา หญิงสาววัย22ปี เธอกำลังเป็นสาวสะพรั่ง อรุณา เธอเป็นเด็กสาวที่เรียบร้อย ราวกับผ้าที่พับไว้ เธอสวย สมวัย เปรียบดังดอกไม้แรกแย้ม ที่กำลังจะผลิบาน เธอเป็นลูกสาวคนโต ของอนิรุทธ แต่ว่าเธอนั้น กลับถูกมาขัง และล็อกกุญแจไว้เป็นเวลานานหลายเดือนจนเกือบแรมปี ฉันหิวน้ำ ฉันหิวน้ำเหลือเกิน เสียงโรยริน จนแทบไม่มีแม้กระทั่งลมหายใจ ปากบางๆ ที่เต็มไปด้วยคราบเปื้อนตามใบหน้าและเนื้อตัวลำตัว แทบจะดูไม่ออกเลยว่า เธอนั้นเป็นผู้ใด หิว ฉันหิวเหลือเกิน เธอตะเกียกตะกายคว้าเศษดิน เศษอิฐ หรือแม้กระทั่งเศษตะไคร่น้ำ ที่ร่วงลงมาจากหลังคา เนื้อตัวเธอมอมแมมเธอเกือกกลั้วอยู่กับพื้น ด้วยความหิวโหย ทั้งอาหารและขาดน้ำมาเป็นเวลานาน หิวเหลือเกิน หิวเหลือเกิน ความโกรธและความแค้นในหัวใจ ผูกกับดวงจิต ที่ตั้งจิตอธิษฐานอาฆาต อรุณาหญิงสาวเธอได้ตั้งจิตอธิษฐาน ถึงกับคนที่กักขังเธอให้อยู่ในที่นี่ ณัฐวุฒิ เธอเอ่ยชื่อเขา ณัฐวุฒิฉันจะตามจองล้างจองผลาญคุณทุกชาติไป คุณไม่ทำตามสัญญา ขอให้ชีวิตใหม่ ที่ฉันจะเกิดขึ้นมา ฉันจะจองตามล้างจองผลาญคุณ ลมหายใจสุดท้าย ของอรุณา เขาได้ตั้งจิตอย่างแรงกล้าแต่ทว่า ดวงจิตของเธอนั้น ยังคิดไปถึงเรื่องราวในอดีต ที่เธอถูกรังแกและข่มเหง อรุณา เธอได้รู้จักกับณัฐวุฒิ ซึ่งกำลังจะมั่นกับกรกฎ เป็นน้องสาวต่างมารดาของเธอ ตั้งแต่แม่ของอรุณาได้เสียชีวิตและจากไป คุณพ่อของเธอ ก็ได้แต่งงานใหม่กับมาลาสี แต่ทว่า ณัฐวุฒินั้นกลับไม่เคยรักกรกฎเลย พ่อคะ แม่คะ วันนี้ พี่นัทจะมาทานข้าวที่บ้านเรา พ่อกับแม่อย่าลืมคุยเรื่องมั่นให้กฎนะคะ นะคะคุณพ่อนะคะคุณแม่ กรกฎ หญิงสาวเพียง 29 ปี แต่เธอก็แต่งตัวเก่งราวกับเป็นสาวรุ่น 22-23 ปีเพื่อเทียบเท่ากับอรุณา ผู้เป็นพี่สาวต่างมารดา นะคะพ่อคะ นะคะแม่คะเสียงออดอ้อนออซ้อของเด็กสาว ที่อ้อนผู้เป็นบิดากับมารดาอย่างออกนอกหน้านอกตา นั่นสิคุณ นี่ตานัท ก็เรียนจะจบแล้วด้วย มารสี ผู้เป็นมารดากล่าวขึ้น ทั้งที่อรุณาก็อยู่ตรงนั้น ทั้งสองต่างตามใจกรกฎจนหล่อนเคยตัว ต่างจากอรุณา ที่ไม่เคยได้อะไรเลย แม้แต่ความรัก และอยากได้อะไรกรกฎก็ต้องได้ จนกลายเป็นความเคยชินไปแล้ว นั่นน่ะสิคะพ่อคุณแม่พูดถูกอ่ะหนูรักพี่นัทรักมากด้วย ทั้งสามคนพ่อแม่ลูกคุยกันอย่างสนุกสนาน แตกต่างจากอรุณา ที่เป็นนางซินก้นครัว วันๆเธอต้องทำอาหารทำงานบ้านและปลูกต้นไม้และดูแลสวนในบ้านทุกอย่าง ให้ทุกคนได้อยู่อย่างสุขสบาย อรุณาหญิงสาวได้แต่ยืนดูพวกเขาคุยกัน เธอยกถาดอาหารเช้ามาเสิร์ฟอย่างเช่นทุกวัน นี่พี่นา พรุ่งนี้พี่นัทกับคุณพ่อของพี่นัทอ่ะ จะมาสู่ขอกฎอ่ะ พี่นาทำอาหารอร่อยๆด้วยนะ หล่อนสั่งพี่สาว ยังกับว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงมาจากไหน อรุณาพยักหน้า ด้วยแววตานิ่งๆนั่นสิยายนา อย่าให้ฉันน่ะกับคุณรุตอ่ะขายหน้าเชียวนะ มาราศี ผู้เป็นแม่เลี้ยงก็พูดแย้งขึ้นในทันที เข้าทางกับลูกสาว อรุณา พยักหน้ารับคำอย่างไม่ปฏิเสธ ค่ะคุณแม่ เช้าวันถัดมา อรุณา เธอก็ตื่นแต่เช้าอย่างเช่นทุกวัน หญิงสาวลุกขึ้นมาตักบาตรและรดน้ำต้นไม้ เธอเพลิดเพลินกับการปลูกดอกไม้นานาชนิด เต็มสวนหลังบ้าน และดอกไม้ส่งกลิ่นหอมไปทั่วบริเวณบ้าน ทั้งกลางวันและกลางคืน ร่างบางๆ ในชุดเดรสสีขาวยาวคลุมไหล่ สวมรองเท้าผ้าใบแบบใส่สบาย เธอพรวนดินดอกไม้ทีละต้น ทีละต้น อย่างทนุถนอม ชวนชมออกดอกแล้วสีสวยด้วย ปากก็พูดกับดอกไม้ ส่วนมือเรียวบางนั้น ค่อยๆพรวนดินให้กับดอกไม้อย่างทนุถนอม หอมจังนะคะ เสียงนุ่มนวลเดินมาจากด้านหลัง พี่นัท หญิงสาวอุทานออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ณัฐวุฒิ ชายหนุ่มวัย33 ปีกับอีก4 วัน เดินดูดอกไม้ในสวน ชายผู้นี้รูปร่างสูงสง่า เขาเดินจ้ำอ้าวมาจากด้านหลังสวน ซึ่งบ้านของเขานั้นมีรั้วที่ติดกัน ก็ใช่นะสิ พี่เอง พี่เพิ่งรู้นะ ว่าอรุณาน่ะ คุยกับดอกไม้ ต้นไม้รู้เรื่องด้วย ชายหนุ่มแกล้งเย้าเธอเล่น อรุณาเผยยิ้มหน้าแดงออกมาอย่างเห็นได้ชัด ก็นาอยู่กับต้นไม้ทุกวันนี่คะ จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะ เธอตอบเสียงนิ่งๆ นั่นสิ งั้น พี่ขอมาช่วยรดน้ำต้นไม้ด้วยจะได้ไหม ชายหนุ่มแกล้งหาวิธีมาใกล้ชิดกับหญิงสาว เพราะณัฐวุฒินั้นตกหลุมรักอรุณา แต่อรุณาเธอไม่ค่อยสนิทกับใคร โดยเฉพาะผู้ชาย เพราะวันๆเธอก็เอาแต่ขลุกอยู่กับครัวและสวนดอกไม้ ที่เธอรักและดูแลเป็นอย่างดี ตั้งแต่แม่ของเธอจากไป เธอก็เหมือนคนนอกคอกในครอบครัวนี้ เธอกลายเป็นส่วนเกินในทันที เมื่อผู้เป็นพ่อได้แต่งงานใหม่ ซึ่งแตกต่างจากกรกฎน้องสาวต่างมารดาของเธอ เพราะตั้งแต่เกิดมา ก็มีแต่คนรุมตามใจ วันๆ ไม่ต้องทำอะไรแค่แต่งตัวสวยๆ แล้วก็ไปโรงเรียน หลังจากวันนั้นณัฐวุฒิก็ได้สนิทสนมกับอรุณามากขึ้น มากขึ้นทุกวัน น้องนาครับ วันนี้ตอนเย็น มาเจอพี่ที่ท้ายสวนนะครับ ที่เดิมของเรา พี่มีของจะให้ด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้ พี่คงไม่ว่างต้องไปธุระกับคุณพ่อคุณแม่หลายวัน ค่ะพี่นัท หญิงสาวรับคำแต่โดยดี เพราะเธอ ก็หลงรักและไว้ใจณัฐวุฒิด้วยเช่นกัน แต่หารู้ไม่ว่า มะเดื่อ ซึ่งเป็นสาวใช้ของกรกฎได้เดินผ่านมา ได้ยินที่เรื่องราวทั้งสองคนคุยกัน มะเดื่อ เป็นสาวช่างยุ ที่ชักชวนกรกฎทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คุณกฎคะคุณกฎคุณกฎเสียงตะโกนดังของสาวใช้ดังมาจากท้ายสวน คุณกฎคะคุณกฎอะไรกันเนี่ยมะเดื่อ ตะโกนยังกับไฟไหม้แน่ เสียงเจ้านายได้เอ่ยขึ้นไม่แน่ค่ะคุณกฎไม่แน่ๆค่ะ สาวใช้เธอรีบเอ่ยขึ้นทันที ราวกับว่ามีใครจะเป็นอะไร คุณกฎต้องไปดูนะคะเย็นนี้ คุณกฎรู้ไหมว่าคุณนาพี่สาวสุดแสบของคุณกฎอะ เห็นหงิมหงิมติมติมแบบนั้นนะคะแอบนัดกับคุณนัทด้วย ที่ท้ายสวนนะคะ แหม มะเดื่อเห็นนะคะยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เสียด้วยนะคะ ระวังนะคะ ว่าที่คู่หมั้นของคุณกฎน่ะจะถูกจุดจุดจุดฆ่าไป มะเดื่อ สาวใช้ช่างยุ ให้กรกฎ รู้สึกไม่พอใจ ตายตายตายแล้วตายจริงๆค่ะตายจริงๆค่ะคุณกฎคะ เธอรีบสอดแทรกขึ้นทันที แล้วก็เสริมขึ้นในทันควัน ฉันต้องบอกคุณพ่อ ว่าพี่นาแอบนัดผู้ชาย แล้วผู้ชายคนนั้นน่ะก็เป็นพี่นัทฉันยอมไม่ได้ กรกฎโมโหพี่สาวอย่างแรง จึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับนิรุตผู้เป็นบิดา จริงเหรอมะเดื่อ คุณนิรุต ผู้เป็นพ่อรีบถามขึ้นเมื่อลูกสาวนำเรื่องมาบอก แท้แน่นอนค่ะคุณท่านมะเดื่อเห็นกับสองตาเลยนะคะถ้าคุณท่านไม่เชื่อนะคะคุณท่านไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เย็นนี้นะคะ เฮ้ย เอาใหญ่แล้วนะยายนา ผู้เป็นพ่ออุทานออกมาอย่างไม่น่าเชื่อ ว่าลูกสาวคนโตที่แสนจะเรียบร้อย ดั่งผ้าพับไว้ จะแอบนัดผู้ชาย ทำให้ครอบครัวเสียชื่อเสียง ผู้เป็นพ่อ จึงไปตามเวลานัดอย่างที่มะเดื่อกับกรกฎบอก เมื่อถึงเวลานัด ทั้งณัฐวุฒิและอรุณาต่างก็ไม่รู้ว่า กรกฎนั้น ได้ใส่ร้าย ให้ผู้เป็นบิดาเข้าใจผิด และพาผู้เป็นบิดา มาแอบดูด้วย นา พี่นัท ทั้งสองทักทายกันปกติเหมือนไม่มีเรื่องผิดปกติอะไรเกิดขึ้นเพราะทั้งสองไม่ได้ทำอะไรเกินเลยและไม่เคยทำอะไรเสียหาย อรุณาพี่มีต้นกุหลาบขาวมาให้ด้วยว้าวพี่นัท มือเรียวบางด้วยความดีใจ เธอรีบเอื้อมไปรับกระถางดอกกุหลาบสีขาวด้วยความดีใจ ขอบคุณมากนะคะพี่นัท นากำลังหาพอดีเลยค่ะ พันธุ์เนี้ยดอกสวยมากแล้วก็หอมมากๆด้วยนะคะ หญิงสาว ดีใจและตื่นเต้นที่ได้ดอกกุหลาบสีขาวเพราะเธออยากได้มานานแล้ว มือเรียวบาง จับไปที่ดอกตูมสีขาวที่กำลังผลิยอดออกมา สวยจังเลยนะคะพี่นัท ยายนา เสียงดุราวกับโมโหสุดขีด ที่ยืนอยู่ข้างหลังต้นไม้ก็ดังขึ้นคุณพ่อ เสียงอุทานจากลูกสาวคนโต ยายนา พ่อไม่คิดเลยนะ ว่าพ่อเลี้ยงลูกมา ลูกจะเป็นคนไม่มีรักดีแล้วแอบนัดผู้ชาย พ่อเคยสอนลูกแบบนี้งั้นเหรอ เสียงต่อว่าจากผู้เป็นบิดา โดยที่ไม่ฟังคำอธิบายจากลูกสาวเลยแม้แต่น้อย เพราะผู้เป็นบิดานั้นได้ถูกกรกฎกับมะเดื่อ ใส่ไฟเข้าให้เต็มๆกลับไปได้แล้วตานัท อาไม่คิดเลยนะ ว่าเราจะทำตัวแบบนี้ คุณอาครับ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ เข้าไปคุยกันที่บ้านยายนาตานัทกลับไปได้แล้ว ผู้เป็นพ่อไม่ฟังคำอธิบายจากทั้งสองคน เขารีบดึงแขนลูกสาวคนโตเข้าบ้านในทันที เชอะ สมน้ำหน้าเสียงเยาะเย้ยซ้ำเติมด้วยความสะใจ จากกรกฎผู้เป็นน้องสาว โดยมีมะเดื่อ ยืนสอดแทรกอยู่ไม่ห่าง อรุณาน้ำตาคลอด้วยความเสียใจ ที่นิรุตผู้เป็นพ่อนั้นไม่เคยฟังเธอเลย ทั้งที่เธอไม่เคยทำตัวเสียหายหรือทำผิดอะไรแม้แต่น้อย อาทิตย์ต่อมา กรกฎกลัวว่าณัฐวุฒิจะหายหน้าหายตาไป แล้วเธอไม่ได้เจอกับณัฐวุฒิอีก เธอจึงแกล้งใช้แผนเขียนจดหมายให้มะเดื่อนำไปให้อรุณา แต่ในจดหมายนั้นแกล้งเป็นอนิรุทธนัดอรุณาออกมาเจอเหมือนเช่นทุกครั้ง เพื่อหลอกให้อรุณามา ถึงน้องนาที่รัก พี่คิดถึงน้องนา พี่มีธุระจะคุยด้วย เย็นนี้น้องนามาเจอพี่ที่ท้ายสวน เหมือนเดิมได้ไหม ลงชื่อพี่นัท พออรุณาได้อ่านข้อความจากจดหมาย เธอก็เข้าใจว่าข้อความในจดหมายเป็นของณัฐวุฒิ เธอจึงมาตามเวลานัด พอถึงเวลานัด หญิงสาวร่างบางอายุเพียง 22 ปี เธออยู่ในชุดเดรส สีเขียว อ่อน สวมรองเท้าแตะที่ใส่สบาย มาแล้วเหรอพี่นา เสียงพูดเชิงสะใจของกรกฎ น้องสาวต่างมารดาที่จ้องอิจฉา และทำร้ายเธอ ยายกฎนี่มันอะไร ใช่ ฉลาดดีนี่ พี่เรา พี่รู้ไหม พี่นัทอ่ะ เขาเป็นคนเขียนจดหมาย แล้วเขาก็ชวนพี่ออกมา เขาร่วมมือกับกฎ เข้าไปข้างในสิพี่นา กรกฎไม่เพียงแค่พูด แต่เธอกลับผลักร่างบางนั้น ให้เข้าไปยังห้องเก็บของเก่า ที่ข้างใน ทั้งรก สกปรก แล้วก็มืด ไม่นะยายนา อย่าทำแบบนี้ พี่หายใจไม่ออก เข้าไปสิคะพี่นา เสียงพูดเชิงบังคับพี่สาวแบบไม่สนใจใยดี มะเดื่อ เอาพี่นาเข้าไป ไม่นะยายกฎ พี่ไม่เข้านะ พี่กลัวความมืด ริมฝีปากบางๆ พูดยังไม่ทันขาดคำ ร่างบางๆ ของอรุณา ก็ถูกผลักเข้าไปข้างในอย่างไม่ใยดี ยายกฎ อย่าทำกับพี่แบบนี้นะ ยายกฎ อยู่ในนั้นไปก่อนนะคะพี่นา เสียงตะโกนมาตามหลังอย่างสะใจ ยายกฎ ปล่อยพี่นะ อย่าทำแบบนี้ กรกฎไม่ฟังคำอ้อนวอนของพี่สาวแม้แต่อย่างใด เธอจัดการล็อกกุญแจด้านนอกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เชอะ พี่นา อยู่ในนั้นซะให้เข็ดนะ ชอบแย่งของคนอื่นดีนัก แล้วกรกฎก็โยนกุญแจทิ้งอย่างสะใจ ยายนา ปล่อยพี่เดี๋ยวนี้นะ เสียงเคาะประตูจากด้านใน ดังลั่น กรกฎเธอไม่สนใจใยดี โดยมีบ่าวช่างยุอย่างมะเดื่อคอยสนับสนุน ไปกันเถอะค่ะ คุณกฎ เราไปทานอะไรอร่อยๆกันดีกว่า จนเวลาผ่านพ้นไป ทำให้อรุณาเข้าใจมาโดยตลอดว่าณัฐวุฒิเป็นคนร่วมมือกับกรกฎ แล้วก็ขังเธอไว้ที่นี่ อรุณาต้องอยู่ในความมืด ขาดน้ำ ขาดอาหาร จนอรุณา เธอไม่มีเรี่ยวแรงหายใจ ลมหายใจสุดท้ายของเธอ เธอจึงได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าอรุณา ขอตั้งจิตอธิษฐาน หากข้าพเจ้ามีบุญได้เกิดชาติหน้า ขอให้ข้าพเจ้ามีพลังเหนือกว่าคนอื่น ขอให้ข้าพเจ้าเข้มแข็ง ไม่ถูกกดขี่ข่มเหง และไม่มีทางสู้แบบนี้ เสียงหอบหายใจอันโรยริน บวกกับดวงวิญญาณที่อาฆาตแค้น อรุณาค่อยๆหมดลมหายใจทีละนิด ทีละนิด อนิรุธ คุณพ่อ อนิรุธ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น อรุณา จะมาเกิดชาติใหม่ จะมีแรงพิเศษอะไรนั้น โปรดติดตาม อธิษฐานแค้น แสนรัก EP 2 เสนอเป็นตอนอวสานนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง เจอกันใหม่ใน EP 2 ตอนอวสานค่ะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ